จากไล่กัน ตอนนี้แวะ ถ่ายทุเรียนนะ ลงตรงไหนนะ
ตรงนี้ตรงนี้
จะไปหาทุเรียนกันค่ะ มีดอกทุเรียนแหละ จะไปหาทุเรียน ยุงค่อนข้างเยอะนิดนึงโอ้ยสวยลื่น
อ๋อเนี่ยอันเนี้ยดอกอันนี้เห็นเห็นเขาปั้นปั้นแป้งอ่ะเขาทำ เขาเอาเนี่ยไปทำเป็นลายๆ มะขามป้อมเอาขึ้นรถหรือยังอ่ะพ่อ
ตามล่าหาทุเรียนกัน ดอกทุเรียน
แล้วดูมะขามป้อม
อันนี้คนนี้ดูมะขามป้อม
นี่มะกอกนี่มะกอกนี่มะกอกนี่
ว้าว ว้าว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 
กอกงามนี่ ทุเรียนเหรอ
เห็นไหมล่ะเวลาเวลาพวกเรากลับแกก็อยู่คนเดียวอย่างเงี้ยน่าสงสารนะ
เหงา
อืม
ไม่ใช่ต้นที่มีลูกอ่ะ
นี่อยู่นี่ขวามือนี่
นี่ไง นี่ก็มี เมื่อกี้ทำไมเราไม่เห็นต้นนี้
นี่ไง
ต้นนี้ก็มี เมื่อกี้
สวยกว่า
เมื่อกี้เราไม่ได้ถ่ายต้นนี้อ่ะ
ตัวนี้สวย
ก็ต้องต้องเลือกลูกอีกเลือกลูกออก
นี่ ไม่ต้องเลือกแล้วมันน้อยอย่างเงี้ย
ไม่ใช่มันจะอย่างเนี้ย
เนี่ยลุงลุงพล
ถ่ายต่อเลยนะ ระวังมันจะหาย
จะไปดูต้นมะขามป้อม
ดูกัน อ๋อ มีสี่ลูกต้นนี้ เอ้า มันลวกมาหนึ่งลูก
นั่น
นี่ไม่ใช่ มันลวกอยู่ที่ต้น
ลมลมลม
ไม่ได้ทำอย่ามา
นั่น
ลม
นั่นเชียว เจอมันลวกพอดีนะคะ
ลม
นั่น
นั่นเลยนะ
เอาเราไปก็ได้เนี่ยถือไป
ตกลงมาด้วยกันหรือเปล่า
อันนี้ต้นสตอเนี่ย
อันนี้มันอยู่ใต้นี่เลยค่ะ <laughs> เจอ เมื่อกี้ไม่เจอต้นนี้ ยังไม่ถึงเวลาออกเนี่ย มันยังไม่ออกครั้งแรกเลย ดูรู้เลย
ต้องสูงกว่านี้
ใช่ เขามาปลูกอีกสามต้นปะ ของเขาเนี่ยคือ มันเลื่อย <laughs> นี่ยายนี่สวยนะเนี่ยให้เลย
หญ้าแห้วหมู
อุ้ยตก
ศัตรูของมันคือหอยตัวน้อยๆเนี่ยค่ะ
อืมเนี่ยขึ้นมาเลย
มันกัดใบนี่ตกทิ้งเลย
อืม
กินกินทุเรียนจนพุนหมดเลย เห็นจ่าๆเลยนะ
อืม อุ้ยนี่ไงต้นใหญ่แสดงว่าตรงนี้ต้นนี้มีลูกแล้วอุ้ยแล้วลูกใหญ่แล้ว
นี่
ก็อันนี้แหละ
อืม
ต้นขายอ่ะเมื่อกี้มาเจอต้นนี้ไม่ได้เจอต้นนู้นเนี่ย
อ๋อ
ต้นนี้เยอะ ต้นนี้ต้นเดียว
โอ้ยน่าอืมเนาะนี่ไงน่าจะได้กินอยู่นะต้นนี้
น่าได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
น่าจะได้กินอยู่
แล้วก็มันจะมีดอกนี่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 ดอกระโยระยา
อืม
ระย้วย
เนี่ยดอกบานมันเนี่ย นี่ดอกบาน
แล้วมันร่วงอยู่กับพื้นแล้วเห็นปะ
อืม
นี่ไงมันมีลูกน้อยๆแล้วนี่หนูเห็นปะนี่
อืมเออเออ ลูกเก็บไว้อย่าไปจับเก็บมันมัน
เขาเรียกอะไรทูบวะ นายว่า
นี่ไงลูกพลลูกอยู่นี่
อ่ะอันนี้อันนี้มันหล่นเองนะคะ อันนี้สมอน <laughs> อันนี้ สมอนทับหล่น
ถือกับถือไปดิถือไปเป็นที่ลึก
อันนี้สมอนทับหล่นไว้นะคะคุณนาย
<laughs>
แก้มาจีบเฉยๆ
เรียกมือหนูไม่ว่างเลยหนูไม่ได้จับอะไร
สมอนทำหล่นเมื่อกี้เอามือจิ้ม
ถือไปถือไปถือกลับไป
นี่นี่
ฝรั่งพันธุ์อะไรเดี๋ยวลูกใบใหญ่จัง ตัดของมัน
นี่ฝนตกเชื่อไหม
สวัสดี
ใช่ไหม
ใช่
นี่เราฝนกำลังละอองมาเนี่ยทุเรียนเขาชอบอากาศแบบนี้ไง
นี่ไงก็ลองฝนมันก็ตกจากบนเขานี่ไง
ชื้นร้อนชื้นเนาะ ร้อนแต่ชื้นฝนตกอะไรเงี้ย
นี่แกก็เหงาเลยทีนี้
อันนี้ทุเรียนวังน้ำเขียว
อันนี้อยู่วังน้ำเขียวมันอากาศดีมันก็เลย
ก็คือไปเห็นแกอยู่แล้วก็เหงา
ออก
แกก็เหงา
นอกฤดู
เหงา
นี่ค่ะ
เวลาพวกเราอยู่แกก็ได้หัวเราะ
ใช่ ถึงแกอยากให้
นั่นแหละถึงได้ชวนเวลาว่างๆอ่ะมาหาแก
นี่
ถึงอยากให้แกแกถึงอยากให้มาหาอยู่เรื่อย
นี่ไง
มาหาแกแบบสักคืนนึงก็ได้
ดอกมัน นี่ร่วงมาแล้วก็จะเป็น ลูกน้อยๆอย่างเงี้ย นี่
ตอนแรกเขาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่กลับกับมาหมอนก็ได้
นี่ นี่ กลับจากตรงไหน
เดี๋ยวก็นั่งรถป้ายแดงกลับเขาบอก เออรู้แล้วกลับก็ เดี๋ยวนั่งรถป้ายแดงกลับ
ใคร
อาจจะบางเทพไง
นาย แล้วลูกไม่ได้พูดอะไรตอนแรกก็จะกล่าวว่ามี่ว่ารีบหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อ
รีบรีบหรือเปล่าแม่จะไปตักน้ำด้วย
อ๋อ
ก็รีบอยู่นี่บอกรีบ พรุ่งนี้เข้าเวรบอก
ไปแล้วแกไปคุณนายจะไปทำไมเราจะไปดูอ่ะ <laughs> อยู่
ก็ไปง้อนนึง
แสดงว่าว่าว่าแรงเลย
แรงอะไร
วิธีไปง้อเลยเหรอ
ก็ก็แรงไงก็ที่ป้าป้าน้อยก็บอกว่าไม่คือป้าแรง ป้าแรงกว่าทุกครั้งว่า
ครับ นี่ไงมะม่วงไอ้เนี่ยมะขามป้อมใช่ไหม
นี่ไง แอดเจอนี่ถึงแล้วมั้ง
เขาไปถ่ายคลิปมะขามป้อมให้หน่อยดิ
อ๋อโหนี่
นี่แล้วเราจะไป เก็บมะขามป้อมกันค่ะ
เนี่ยต้นมะขามป้อมมาเหรออันเนี้ย
นี่คือต้นมะขามยักษ์
โอ้โหดูคนต้นกินเยอะ
ว้าว ว้าวนี่นี่ก็เป็นมะม่วง นี่ไงต้นมะขามป้อม จะไปเก็บ
คุณนายชอบกินด้วย แกเลยปลูกไว้
มะขามป้อมไร้สารนี่มันลูกเต็มเลย
อันนี้ได้ไหมเนี่ยเอาหมอน
ได้แกะเลยไปเลย
ได้ได้หมดแหละลูกใหญ่
เออแต่นี่มันโดนแมงแทะแล้ว
นี่นี่ลูกนี้ลูกใหญ่
อันนี้พันธุ์ใหญ่
พันใหญ่
พันบักเอกค่ะเดี๋ยวแม่จะเก็บพ่อถ่ายหน่อย
เพราะว่านั่นมันใหญ่กว่านี้ตอนแรกๆมันใหญ่กว่านี้
โอเค
ดีๆจับดีๆมันจะวูบ
อันนี้ต้นมันใหญ่แล้ว
นี่ไง ไอ้ยา นี่อุ้ย
ถ้ามันยังไม่เห็นได้ยินเสียงรถเอเจอ
ยังไม่มา
มันเอาซ่อน
ก็ลงมาแล้วนะ
มันเอาอะไรเก็บไว้ใต้ข้างล่างหรือเปล่า
อย่าไปพูดแม่คิดเฉย
ถ่ายรูปเหมือนกันมั้งไปหาถ่ายรูป
ก็หาถ่ายรูปอ่ะ
อ๋อของเขาอยู่บ้านนี้
เอาล่าง
เก็บของเสร็จหมดหรือยัง
เขาอยู่ด้านล่างไง
เออ
ไม่ไม่เก็บหรอกไม่ใครมาเก็บก้นเลย
นี่ ลูกใหญ่มากค่ะ นี่มะขามยักษ์
เราเรียบร้อยสุด
มะขามป้อมอันนี้มะขามยาว
นี่ไงนี่ไงนี่ลูกสองลูกอยู่นี่นี่
ไม่ไม่ไม่ดีใจเย็นมะขามยาว มะขามยาวอยู่ฝั่งนี้ อันนี้มะขามยาวอันนี้มะขามป้อม
อ่าอันนี้นี่นี่มะขามป้อมเนี่ย
อันนี้มะขามประวิตร
ฮะ
มะขามประวิตร
มะขามลุงประวิตร
อันนี้ไงมะขามป้อมมะขาม
มะขามป้อมเลย
มะขามลุงป้อม
มะขามลุงป้อม
นี่ถ่ายต้องเก็บกิ่งนี่
อืม
สวนเพื่อนลุงป้อม
นี่สวนเพื่อนลุงป้อม
เลยปลูกมะขามป้อมไว้
ไร้สารพิษใดๆ มันเลยจะมีสีดำๆหน่อย
เออมีน้ำดำลูกภาษาก็ไม่ลูกไม่สวย
ในขณะนี้ก็จะมีสายฝนโปรยลงมาเหมือนละอองหมอก
ไม่ได้ได้ยิน เห็นไอ้ไอ้ เออเบาหวิวเขาแซว รองบอยเหรอ
อืม
ขึ้นผอ
อืมอืม
จะขึ้นเป็นผอกองไหนอะ
พ่อขยับมาทางนี้เลยมาถ่ายตรงนี้
มันรู้มันพูดเฉย
นี่มาถ่าย
ยังไม่ยังไม่รู้ใช่ไหม
มาถ่ายให้เห็นจะจะ
มันรู้มันมีคำสั่งอยู่ไง
นี่
เหรอ
แจ้งซอยแจ้งซอยเฉย
ดกด้วยนะ ตรงไหนก็มีตรงนั้นก็มี นี่
ตำแหน่งก็นปกเหมือนเดิมมันแหละ
อืม
ก็ช่วยการเกียรติกายเพื่อนเขาอยู่เกียรติกายไง
จ้า
อ๋อ
เขาไปเปลี่ยนเกียรติกายกับเพื่อนเขา
ไปนั่งเกียร์กาย
เอออยู่กับเพื่อน
อืม
เพื่อนกันพอเกียรติกายไง
เพื่อนคือใคร
เอารุ่นสามสามรุ่นเดียวกับเขาเลย
คือคือใครวะ ถุงมันรั่ว
เดี๋ยว
เก็บได้เยอะเลย
เขาเรียกอะไรไม่รู้
เก่งไหม อ่ะเอาใส่ฝากไว้นี่ โอ้ยนี่นี่คือมะขาม นี่มะขามยาวอยู่ฝั่งนี้ค่ะ
มะขามพี่อาจ
ต้นมะขามยาว
มะขามพี่อาจ
เทียบกันหน้าเลยนะ
ว้าว
อันอันนี้ต้นยางนะเนี่ยพี่แก้วเคยเห็นหรือเปล่ายาง
ดู เทียบกับใบหน้าไหมคะ
อืมอืม
ใหญ่มากสองข้าง I love you นี่เป็นรูปหัวใจเลยพี่วันดูดิ
เออ เออเออเขาเขาเขาวัว
เอ อ เอนี่ต้นมันอยู่ข้างหลังนี่ค่ะ
เขาวัว เขาวัวเขาวัวเขาวัว
อันนี้คือมะขามป้อม อันนี้คือมะขามยาว
เขายาวเขาฝัก
มะขามยักษ์
เขายักษ์ฝักยักษ์
ยาวใหญ่ อันนั้นแอปเปิลบ้านเราใช่ไหมนั่นแหละแอปเปิลโบราณอ่ะ
อ่าอะไรนะเออเขาเรียกอะไรนะ
เว้ยถุงมันขาดมันจะหล่นไหมเนี่ย
ยางต้นน่ะ
ไม่ได้ไม่เป็นไรลุงพลก็นี่เห็นแล้ว
หล่นนี่ถุงมันมีรู
มันแล้ว ไม่เป็นไร
เก็บเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม
ไป
ไป
ค่ะ
กลับพร้อมเดินทาง
ดูต้นมะขามป้อมนะคะ
พร้อมเคลื่อนย้าย
คือปอป้อม
หยุดไว้ก่อน
ใครแกล้งวะ นี่อย่างไร
พี่พอนะทำของคุณได้ล่วงไงไง
ตกใจนึกว่านึกว่านึกว่า
ทำทุใครจับก็ได้ทำทุเรียนล่วง
นึกว่าตัวร่วง นี่นี่
นี่โยนทิ้งแบบเร็วเลยอ่ะ
ทิ้งยังไวเลย ตัวสอน
เออหลอกลุงพลได้อะ ว่าใครใครหยิบทำของคุณนายล่วง
ใครหยิบเป็นหลักฐานเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปฟ้องคุณนาย
โอ้ต้นนี้ใหญ่เนาะ
นี่เห็นยัง
ต้นนี้ใหญ่ต้นใหญ่กับไม่มีลูกอ่ะ
แล้ว
มันจะมีลูกต้นเล็กอ่ะ
แต่เหมือนเป็นแผลอ่ะ
ใช่ไหมแล้วนั่นจะมีมีโรคเยอะเหมือนกันอ่ะ
เหมือนเป็นแผลใช่ โตขนาดนี้ยังไม่แน่เลยนะน่ะ
ใช่
ต้นใหญ่จริงๆว่ะ
ไปไม่รอดถ้าลมแรงเสร็จเลยนะปลาหมอน
ดอกเยอะดอกเยอะ
นี่ต้นนี้ก็มีดอกนี่เห็นไหมนี่
ถึงได้โยงโยงไว้เนี่ยนี่มันยังไม่สูงเท่าทุเรียนภูเขาไฟนะ
ใช่
เนี่ยเนาะ
ทุเรียนภูเขาไฟเขาสูง
ต้นนี้ก็ดอกละ
ดีแรก
เขาจะออกดอกทุกระยะแล้วอะไรจะจะจะเด็ดทิ้งไหม
อืมมันยังไม่โตเท่าเขา
ต้นมันยังไม่โตเต็มที่ก็เด็ด
ที่เราไป ที่เราไปสวนเขาแล้วแรกก็เตี้ยๆอย่างนี้แหละเนาะ
ทิ้งไป
มัน
อันนี้แบบบลูเบอร์รี่ป่ะ
มันเบอรี่
ลูกยาว
ไม่ใช่
ๆมันก็มัน
มันมีหลายชนิดนะหม่อนนะ
มันหวานน่ะเหรอ
ไอ้เจ้าของสวนก็ไม่ไม่ค่อยชอบสวนซะด้วยนะชอบไปข้างนอก
แก้วแสน ส้มตำ
เงา
มีแล้ว
เหรอ
ไม่เอา
แสนส้มตำ
ที่บ้านเราก็มีนี่ไงมะขามป้อมเล็กนี่เห็นไหมลูก
เออเก๋สิ
เอานี่มะขามป้อมเล็กเลยนะ
โอ้ยอันนี้นายดกด้วย
นี่ของแท้เนี่ยเออ
อันนี้พันธุ์เล็กนะคะ
ระวังตัวด้วงตัวบุกนะ
อันนี้มันจะเป็นมะขามป้อมป่าที่มันเกิดขึ้นเอง
มะขามป้อมเล็ก
ไอ้
จริง
ปลูกกันปลูกกัน
อันนี้มันปลูกไม่ได้ปลูกเองมันขึ้นตอนนั้น
โอ้
ไม่นี่เป็นแถวเป็นแนวขนาดนี้
ปลูกปลูก
<laughs> มันมีต้นเดียวจะเป็นแถวต้นเดียวตรงไหนนี่ไง
ปลูกปลูก
อันนี้แบบพันธุ์เล็ก
อันนี้เป็นเป็นแถวเป็นแนว
พันเล็ก คนละพันพันพื้นเมือง
ดูดิ
อันนี้อันนี้ว่า
ดก
อันนี้เป็น
ไอ้นี่มะพร้าวอะไรครับ
อันนี้มันพันธุ์โบราณ
หอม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 
เมื่อกี้มันพันธุ์เกษตรมันลูกใหญ่นะคะ
อันนี้
แล้วมันดกดูสิ ป๊าดดูข้างบนนั่น
ไม่ไปถ่ายตรงที่พี่พลนั่นน่ะอุ้ยส้มก็ลูก
อย่างนี้นี่
ดกทุกกิ่ง
อืม
ข้างบนน่ะขนลุก
เนาะหลกนะ
นี่
คุณนายบอกมันออกไปตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
มาถึงไหนฮะ
ไปไม่ถึง
เก็บพืชไร่อยู่ค่ะ
ถ้าถ้าถ้านั้นแกก็เดินมาส่งถึงนี่นะถ้านายอยู่
ไร่ของเจ้านายนะคะไม่ใช่ไร่เรา
ถ้าถ้า ถ้านายอยู่ก็เดินมาส่งถึงนี่นะ
ใช่
เดี๋ยวถ่ายรูปให้แกอยู่ตอนนั้น
นี่คือนี่คือไร่ของเราเอง เอาพอนี่ค่ะ มาใกล้ๆหน่อยพ่อดูนี่
อืมรู้แล้ว
ดูนี่
อืม
อะไรจะดกขนาดนั้น
โอ้โหข้างบนยิ่งเยอะเนาะข้างบนยิ่งเยอะ
อันนี้ อันนี้มันลูกเล็ก
อ่ะ อ่าลุงพลต้องปีนแล้วล่ะ
เออลูก ลูกข้างไม่ไม่ขึ้นแล้วไม่ไหวแล้วร้อน ร้อนร้อนร้อนพอแล้ว
พอแล้ว เขาเก็บขายกิโลแล้วเท่าไหร่ยี่สิบบาท
อืมไม่ไม่ค่อยมีราคาให้มั้ง ถ้าถ้าเราซื้อเขาจะมีราคา
นี่
ถ้าถ้าถ้า
เขาซื้อไปทำไมเนี่ย
ถ้าเราเก็บเราไปขายเองไม่ไม่ค่อยมีราคา
เอาไปเชื่อมมาให้คุณนายกิน
ว่ามันเน่าไว้เก็บเก็บมันรวมมันเน่า
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ลูกไม่สวยไม่ต้องเอา
อืม
ยิงเยอะ
เลือกได้ไง
อืม
มีเยอะสวยเลือกได้
เลือกได้
ไอ้ที่ร่วงก็เสียดายนะเก็บเก็บ
ไม่ใช่ได้ของเราเยอะของเราเยอะ
ว้าแต่ส้มหอมมากเลยนะชอบกลิ่นมัน
อันนี้แบบลูกเล็ก ลูกเล็กกับไม่มีแผลนะ
อืมไม่
ลูกเมื่อกี้ลูกใหญ่มันจะเป็นตุ่มดำๆนี่ลูกเล็กแมลงเขายังไม่กินเลย
เป็นเป็น
ไม่ต้องต้องเอาคั่วมันด้วย
เป็นผิว
เอาไปไหนแล้วล่ะ
ผิวสากๆไง
ต้องเอาคั่วมันด้วย
นี่เหรอ
อืม
ว่า ไป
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 ไป่ะ ต้องมาใหม่ต้องมาแกงขนุนให้เขากิน
ถูกหวยเมื่อไหร่
อืม
จะมาใหม่แกงขนุนค่ะ
มาใหม่เดี๋ยวมาแกงขนุน
รถจากเนิน โอ้ดูไอ้นี่ติดกระโปรงเดี๋ยว
ไอ้ดอกอะไร เออจะเก็บดอก
ภาษาเหนือคือมะมื่น
เออเนี่ยแหละกระบอก
ลูกมันจะลื่นๆตอนที่มัน
ใช่
เนี่ยนี่ไงเต็มไปหมด
อืม
เอาไปผ่ากิน ข้างในมันเอาไข่อีนี่หน่อย
นี่ไงที่หนูเอาไปปลูก
รู้แล้ว
ใช่
บนที่บ้านอ่ะ
คีตี้คีตี้แคท
ลูกลูกสนทะเลเนาะลูกดำ
สนทะเลที่เขาไปทำลายไอ้นั่น
มันน่าจะมันน่าจะมีประโยชน์ได้ลูกมันเนาะ
เขาไปทำลายนั่น
น่าเป็นยาได้อุ้ย อุ้ยมันสวยนะนี่พ่นเป็นพ่นสี
อันนี้อะไรอ่ะ
เออลูกสวยนะ
ลูกสนทะเล
เออสวยนะนี่
ที่เขาไปทำไอ้ไอ้นั่นน่ะ
เอาไปแต่ง
ห่อทำแป้งทำห่อไอ้นั่นน่ะทำลายลายลายเหมือนดอกกุหลาบ
นี่เนาะเหมือนดอกกระเจียวอะไรนะ
เหมือนดอกกุหลาบ
เอาตั้ง